เปิดคำสั่งศาลปกครองสูงสุดฉบับเต็มให้ ยิ่งลักษณ์ชดใช้คดีจำนำข้าว 10,000 ล้าน ศาลปกครองสูงสุดแก้คำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นสั่ง ยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าเสียหาย จากการขายข้าว G2G จำนวน 10,028 ล้านบาท และเพิกถอนคำสั่งยึดทรัพย์อนุสรณ์อมรฉัตร อดีตสามีนอกสมรสนายก ปู วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 เวลา 13:30 น.ที่ศาลปกครองสูงสุด โดยนายไพบูลย์ วราหทูลตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองสูงสุด และตุลาการเจ้าของสำนวนพร้อมองค์คณะในคดีออกบัลลังก์อ่านคำพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลปกครองกลางคดีที่กระทรวงการคลังยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองกลางที่สั่งเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 135/2559 ลงวันที่ 13 ตุลาคม 2559 ที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีปล่อยให้มีการทุจริต ในโครงการรับจำนำข้าว และเพิกเฉย ไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ราชการเป็นเงิน 35,717,273,028 บาท ในคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และนายอนุสรณ์อมรฉัตรสามีร่วมกันยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงคลังกรมบังคับคดีอธิบดีกรมบังคับคดีและเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครกรณีที่ร่วมกันมีคำสั่งดังกล่าวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาแก้คำพิพากษาเป็นให้เพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 1351 2559 ลงวันที่ 13 ตุลาคม 2559 เรื่องให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเฉพาะส่วน ที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเกินกว่าจำนวน 10,028,861,880.83 บาททั้งนี้ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งเป็นต้นไปและให้เพิกถอนคำสั่งประกาศและการดำเนินการใดๆของกรมบังคับคดีอธิบดีกรมบังคับคดีและเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานคร 6 ที่มีคำสั่งประกาศหรือการดำเนินการใดๆในการยึดอายัดทรัพย์สินของนางสาวยิ่งลักษณ์เพื่อดำเนิน หาราขายทอดตลาดอันเป็นการบังคับตามมาตรการทางปกครองที่สืบเนื่องจากคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 1351 2559 ลงวันที่ 13 ตุลาคม 2559 เรื่องให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเฉพาะในส่วนที่เกินกว่าจำนวน 10,028,861,880.83 บาททั้งนี้ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งเป็นต้นไปรวมทั้งให้ปลัดกระทรวงการคลังสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงการคลังดำเนินการสั่งการเกี่ยวกับการขอกันส่วนทรัพย์สินที่ถูกยึดเพื่อนำมาขายทอดตลาดตามสิทธิ์ของนายอนุสรณ์อมรฉัตรสามีนอกสมรสของนางสาวยิ่งลักษณ์จำนวน 37 รายการและแจ้งให้กรมบังคับคดีจัดทำบัญชีรับจ่าย เพื่อกันส่วนให้นายอนุสรณ์ในฐานะเจ้าของรวมทั้งแจ้งผลการดำเนินการดังกล่าว ให้แก่นายอนุสรณ์ทราบทั้งนี้ภายใน 60 วันนับจากวันที่ศาลมีคำพิพากษา ศาลปกครองสูงสุดให้เหตุผลว่าคดีนี้รับฟังได้ว่าการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกแยก พฤติการการกระทำของนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ประธานกขช.ออกเป็น2ส่วนในส่วนที่ 1 การดำเนินการในส่วนของนโยบายการรับจำนำข้าวเปลือกที่แถลงต่อรัฐสภาไม่มีส่วน ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดทางละเมิดต่อกระทรวงการคลังแต่ในส่วนที่ 2 ในการดำเนินการให้การปฏิบัติเป็นไปตามนโยบายรับจำนำข้าวเปลือกนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีและประธานกขช.ย่อมอยู่ในฐานะที่จะต้องรับผิดต่อ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่คณะรัฐมนตรีในขณะนั้น อนุมัติให้ดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกประจำปีการผลิตระหว่างปี 2554 ถึง 2557 ใน 4 ขั้นตอนได้แก่ 1 การตรวจสอบคุณสมบัติและรับรองเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 2 การนำข้าวเปลือกไปจำนำและเก็บรักษาข้าวเปลือก 3 การสีแปรสภาพข้าวเปลือกและเก็บรักษาข้าวสารและ 4 การระบายข้าวซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สตง.และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ได้มีหนังสือแจ้งผลการตรวจสอบการดำเนินโครงการดังกล่าวให้นางสาวยิ่งลักษณ์ได้รับทราบ ว่าโครงการรับจำนำข้าวเปลือกมีปัญหาเกิดขึ้นก่อให้เกิดความสูญเสียงบประมาณแผ่นดินเป็นจำนวนมากมีการทุจริตเชิงนโยบายเกิดขึ้นในหลายขั้นตอนขอให้นายกรัฐมนตรีสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาแต่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้ดำเนินการใดๆปล่อยปละละเลยเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการกระทำการทุจริต อย่างไรก็ตามพฤติกรรมดังกล่าวไม่เป็นถึงการประมาทเลินเล่อศาลพิจารณาว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในการจำนำข้าวเปลือกประจำปีการผลิตระหว่างปี 2554 ถึง 2557 แต่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายการระบายข้าวโดยวิธีการขายแบบรัฐต่อรัฐ หรือ G2G จำนวนจากความเสียหายกว่า 20,057,723,761.66 บาทเนื่องจากนางสาวยิ่งลักษณ์ทราบปัญหาการทุจริตแล้วแต่ไม่ได้ติดตามกำกับดูแลเห็นได้จากนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะประธานกขช.เข้าร่วมประชุมกขช.เพียงครั้งเดียวจนเกิดการทุจริตในขั้นตอนการระบายข้าววยวิธีการขายแบบรัฐต่อรัฐในสัญญาซื้อขายข้าว4ฉบับส่งผลให้มีปัญหาการระบายข้าวไม่ทันต้องเก็บรักษาข้าวในคลังเป็นเวลานานจนข้าวเสื่อมคุณภาพและสูญเสียพฤติการของนางสาวยิ่งลักษณ์จึงเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการต้องรับผิดทางละเมิดต่อกระทรวงการคลังและต้องกำหนดสัดส่วนรับผิดในอัตรา150%ของความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นเงิน 10,028,861,880.83 บาทดังนั้นคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 135 2559 ลงวันที่ 13 ตุลาคม 2559 ที่เฉพาะส่วนที่เรียกให้นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องรับผิด ชอบค่าสินไหมทดแทนเกินกว่าจำนวน 10,028,861,880.83 บาท จึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อคำสั่งกระทรวงการคลังดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายการยึดอายัดทรัพย์สินของนางสาวยิ่งลักษณ์เพื่อดำเนินการขายทอดตลาดในส่วนที่เกินกว่าจำนวน 10,028,861,880.83 บาท จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกันและเมื่อทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สินที่นางสาวยิ่งลักษณ์ได้มาภายหลังจากการอยู่กินฉันสามีภริยากับนายอนุสรณ์โดยมีเจตนาเปิดเผยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2538 อีกทั้งทั้งสองยังได้มีบุตรด้วยกันพฤติการย่อมถือได้ว่ามีเจตนาเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกัน นายอนุสรณ์จึงย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย ในฐานะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รวมที่มีส่วนในทรัพย์สินเท่ากันกับนางสาวยิ่งลักษณ์แม้จะไม่ปรากฏชื่อนายอนุสรณ์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ดังกล่าวก็ตาม ดังนั้นนายอนุสรณ์จึงเป็นผู้มีสิทธิขอกันส่วนในทรัพย์สินจากการขายทอดตลาดขององค์เจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานคร 6 การที่กระทรวงการคลังโดยปลัดกระทรวงการคลังปฏิเสธการขอกันส่วนในฐานะเจ้าของรวมซึ่งทรัพย์สินที่ถูกยึดและอายัดมาจากนางสาวยิ่งลักษณ์จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย